นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มพีทีนะครับพี่ใหม่มารับอันนี้พี่ใหม่กำลังเตรียมสายแล้วทำอะไรอยู่ครับพี่ใหม่
เอาไว้เผื่อรถพี่ตีพี่ตีหิตเอาไว้ดูดน้ำมันให้แก
น้ำมันนี่ครับพี่ตีกำลังขับรถอยู่นะครับพี่ตีพี่ต้นนะครับนี่ครับ
แกสั่งถังมาจากโปรตุเกสอ่ะ
ผมจะเกตเลยเหรอพี่
เออถังเดิมอีกอ่ะก็เลยต้องพกเต็มหลังก็กลัวว่าหลังจะหักเพราะว่าแก่เท่าแล้วแล้วกระดูกไม่ดีแล้ว กระดูกกบกระดูกเขียดก็เลยไม่ให้แกแบกเนาะก็เดี๋ยวดูดเอาในถังพี่เอา
พี่ใหม่กำลังขับรถนะครับจิบกาแฟชิววันนี้เตรียมพร้อมไหมครับพี่ใหม่
วันนี้พร้อมนะร่างกายเจ็ดสิบแปดสิบได้
หมายถึงพร้อมช่วยผมไหมครับ <laughs> เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าซัดไปแปดกงนะครับผม
แปดตองเลยอะ
ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะครับ
เบียร์อีกสองกระป๋องอะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนองพญาพรมนะครับผมให้พี่ใหม่ขับรถกันครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่ไหนครับพี่ใหม่
หนองพญาพรม นู่นไงหนองพญาพรมแม่ออนนะครับ
ไม่ออนครับ
นู่นมีช้างเล่นน้ำด้วย
<laughs> นี่พี่ใหม่เอารถอะไรมาครับ
วันนี้เบต้าครับ Extender สามร้อยครับ
พามาชมรถหน่อยดิครับโช้คหลังโมเทคนิคด้วยนะครับคันนี้โอ้หน้าหลังเลยครับหน้าหลังเลย
สองจังหวะ แต่ว่ามันติดอันนี้
นี่ครับ
หน้าหลังเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่ปาล์มเทคนิคไทยแลนด์ด้วยนะครับ
โอ้นี่ครับโช้คด้านหลังเทคนิคครับเบต้าคันนี้ นี่พี่สีเป็นคนนำทริปใช่ไหมครับ
ว่า
นี่ต้องเรียกพี่สีนะครับเรียกลุงสีไม่ได้เด้อนี่ครับเดี๋ยวมาเจอพี่เติมนะครับพี่เติมกำลังปล่อยปล่อยลมยางครับผม
ปล่อยอ่อนไปหน่อยอ่ะ ปล่อยลมอ่อนไปหน่อยเลย
วันนี้ทางโหดไหมครับ
บัดบัดได้ครับเกรงใจกว่าเปิ้ลแบบมีความสุขกันมันเนี่ยเพราะนะ
เอาเต้นะครับบัดแจ้เอาผมมาฆ่านะครับเนอะ
เอา เจ้าเจ้า กลัวโมโมรถยุโรปแบบมีความสุขนะเพราะมัน
เอ้เขาแก๊งโดดจีเขาไปด้วยกันนะลุงเติมเนาะ <laughs> มากันหลายคนครับมีพี่เล็กด้วยครับผม โรโมเต็ก เล็กโมโตครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาดูหน้าพี่เล็กกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เราเราจะพยายามหาลายเลี่ยงขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ
เสียหมดเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเอาหน้าเหมือนอ่างานงานแข่งเลยนะของพี่แดงอ่ะ
อิน inner มาเต็ม
inner มาเต็มแบบด้าเปิดครับ แซวเล่นครับแซวเล่นมาดูดูพี่ๆอีกหลายๆคนนะผมนี่ครับนี่ครับวันนี้เอารถอะไรมาครับพี่
เอา
เออ
ร้อยสี่สิบครับ
แหมพวกเราเราพวกเดียวกันครับตอนที่สิบ
ร้อยสี่สิบเหมือนกันเหมือนกัน
เราเราต้องช่วยๆกันนะครับตอนที่สิบ
ช่วยกันครับ
โอ้ยลุงลุงตีเจอกล้องก็จะหนีแล้วครับขึ้นรถไปแล้วครับผม วันนี้ลุงตีมากับรถอะไรครับ
เบต้าครับวันนี้
เบต้านี่สตาร์ทโชว์แล้วหนึ่งยกล้อโชว์แล้วพี่ปะ ครับเดี๋ยวลุงตีโชว์ครับลุงตีโชว์หน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวลุงตีครับอันนี้อาจารย์ต้อมครับผม
สวัสดีครับ
ฮัตสวรรณาครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้ให้อาจารย์ต้อมช่วยครับ โอ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้ใครจะช่วย
เรามาดูนี่ดีกว่าครับสวัสดีครับต้นรามาทูนี่
สวัสดีครับ ต้นพระรามสอง
มีอะไรจะฝากถึงอ่า
พี่ตั้ม
ครับ
พี่ตั้มครับวันนี้ผมจะโชว์ผลงานให้ดูนะครับกับฮัสวนาเราวันทีมเมทเดียวกัน
นี่ครับมาสวรรค์หน้าครับ โอ้โหสวยจริงครับคันนี้
นี่ดูนี่ด้วยครับ
นี่ครับ ต้นเชียงใหม่ครับหกหนึ่งรามาทูครับผมนี่
สังกัดพระรามสองวันนี้ต้องโดดเด่น
นี่ โดดเด่นครับโดดเด่นต้องเจิดฉายครับวันนี้เดี๋ยวเราดูครับผม
ลื่นหัวนี่ว่ะ
ลื่นมากเลยเนี่ย
เออ ไปได้ไปนี่เขาเนี่ย
ครับพอแล้ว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 ได้แล้วพี่ อ๋อมันติดล้อพี่ใหม่แป๊บนึง ดึงให้หน่อยพี่ใหม่โอ้ โอเคครับ แล้วเอาไม้นี่ออกแป๊บนึงพี่
ไปเลย
ลื่น
ใจมัน
ให้ใหม่หลบหน่อยพี่ เอาไม่ได้ แป๊บนึงพี่ แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค เหนื่อยเหลือเกิน ได้แล้วครับได้แล้วครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับ อิดขับพ่อหาแม่ตั้นเนอะ เหนื่อยเหลือเกิน กดไปเตะจ้า ขอบคุณครับพี่ใหม่ ขอบคุณครับ อันนี้เหวนะครับ สายมือนี่เหวหมดเลยแต่เหวไม่ลึกมาก พรุ่งนี้เราไป
จะถึงแล้ว
พรุ่งนี้เราไปขี่ย่างกินเหมือนเดิมดีกว่าเนาะพี่เนาะ
ใช่
หาโทรหาไอ้แพ็คดีกว่าย่างกินดีกว่าเนาะ อันนี้ครับ บรรยากาศกินข้าว
ไม่ต่อ
กว่าจะขึ้นมาได้นะ
มากินข้าวก่อน
ทรมานเหลือเกินนะครับ
ทำแรงก่อน คนนู้นบ่นใหญ่เลยเนี่ย
ไม่อยากเจอเลยหรอ
บอลนี้บ่นมากเลยเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ใหม่
มึงยังเพิ่งเริ่ม
โอเคเดี๋ยวเราพักกินข้าวกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิวสักหน่อยหนึ่ง